สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เฟิร์ส จูนเนอร์ นะครับเนี่ย นี่ก็มา ใส่ท่อครับกับ อะไรนะ CBR สามร้อย ครับผม เราก็จะมาจับท่อใหม่เลยนะครับท่อเดิมมันเนี่ยครับเสียงท่อเดิม มันไม่เร้าใจครับเราต้องจับท่อใหม่ครับนี่ สั่งงานจาก Made in ไซน่าทาวครับ นี่ครับ Akrapovic จีนแดง ใบละพันกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนเลยนะครับนี่ครับมา ในทั้งในชุดนี้เลยนะครับสองอัน นี่ CBR สามร้อย อันนี้ก็เป็น คอต่อใช้กับข้อคอท่อเดิมได้เลยนะครับ โอ้โห เอาวางกันครับ เอาไปตรงนี้ ก็แกะง่ายๆเลยครับ เบอร์สิบสอง เบิ้ลนิดเดียวก็ร้อนแล้วครับ นี่ครับถอดเรียบร้อยดูท่อเดิมครับโคตรหนักเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่อันนี้เลยนะครับ นี่ นี่มันก็จะมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไป นี่ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ มันก็ จะรวมๆคือนิดหน่อยนะครับ รัดพิตีต้องรัดนี่ เมื่อกี้รัดผิดที่ครับรัดบนมันเลยไม่บีบ แล้วก็เนี่ยครับ signature ของเรามันมีจุดลดเสียงให้ด้วยนะครับเนี่ย แต่เราจะถอด เย็ดลู่ สปริงครับ นี่ก็จะใส่ ยากนิดหน่อยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จดีกว่าครับเดี๋ยวคลิปมันจะนาน เนี่ยครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ไฟก็จะยาวๆเลยครับยาวๆเหมือนของเดิม นี่พอดีเลยครับเห็นไหม อันนี้ก็ยังใส่จุกลดเสียงอยู่นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงแรกกันครับ นี่ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลเบิ้ล เดี๋ยวมาดูจุกลดเสียงออกกันนะครับ เริ่มร้อนแล้ว นี่ นี่จุกลดเสียงครับ แล้วเอาจุกลดเสียงออก แล้วก็มาฟังเสียงกันครับ อันนี้เสียงที่ถูกใจครับ โอ้ เสียงนี้แล้วเสียงที่ถูกใจ ใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็บอกได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง เฟิส จูนเนอร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆลงอีกเยอะครับ